รถถังสองคันดันมา
โดนแล้วหนึ่งไม่เข้าเด้อ
เราสู้สอง
ปาด BTR ป่ะ BTR อยู่หลังอยู่หน้าสควอต8ป่ะ
มันนั่งอยู่บนยางเลย ตายแล้ว
ไปชุ่มเลยหมอ
รถถังดาวหนึ่ง
ฝ่ายชุบไป
มาเหอะ
ไม่เข้า
ตาม
เข้าเดียว
เด้ง
ไม่เข้าเด้ง
ขอบครับขอบครับ
รับตัด
ไปเที่ยวสโมกเจนได้ไหม
เปียบโฟกัสการหารถถังทำสมองก็น่าจะโฟกัส
โอ้ยที่เยอะเกินอ่ะต้องถอยแล้วอ่ะ
รถถังข้าศึกดาวหนึ่งส่วนอีกคันเจ็บหนักผมกำลังไล่ล่าอยู่
ไม่พอ
รถถังข้าศึกดาวหมด ผมเห็นเลย
นั่นน่ะข้างหน้า
Do it! Do it! Come on, kill me! I'm here!
ไม่ได้
ข้างหน้านี่เลยครับเดิน
วิทยาดาว
เห็นรถถังแล้ว เดี๋ยวมาให้ เป๊ะเลยขอมาดาบด้วย เฮ้ยสองคัน
นี่อยู่นี่เรียวไทม์อยู่นี่ ไอ้แก้ว
ถ้าถึงเราเดี๋ยวบอก ถึงเราเดี๋ยวบอก
รถถังดาวหมด
เต็มคาราเบล มันเต็มคาราเบลเลยใช่ไหม
โอ้